อืดแห้งไว้
แม่นครับ
เกียร์ออโต้
แม่นครับออโต้ครับ ยังใช้งาน แต่ว่าต้องพันดำหลายเลยนะ
โอเค
ครับ เปลี่ยนไฟนำนะครับ ไฟเลี้ยว
เฉพาะหน้าไว้หรือหน้าหลัง
โดยรวมเลยครับหลัง
โอเค
แต่ว่าถ้าตัวขอบเลยครับผมไอ้อันนี้มันมีบ่ ขอบดุม
ขอบดุมบ่มีไอ้ บ่มีครับสตุน
ครับโอเคอันนี้ก็เลยครับ
โอเคไอ้ นะครับไททันเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ลูกค้า อยากมา remap นะครับผม หนึ่งเลยก็คือรถอืด อืดหน้าที่นี่ก็จะเช็คให้เบื้องต้นนะครับสาเหตุที่อืดอืดปกติบ่หรือว่าอืด ยังมีสาเหตุอย่างเช่นพวกใส่กล้องนี่นะครับถ้าแม่นตันก็อืดได้นะครับ ลูกค้าก็เลยเลือกเป็น remap สเต็ปใช้งานนะครับสำหรับเกียร์ออโต้คันนี้ โอเคเดี๋ยวทำการเช็คเบื้องต้นไหนก่อนนะครับ นะครับสำหรับ remap นะครับนี่กำลังอัดไฟล์นะครับ ไฟล์เขียนเองเขียนสดนะครับ เขียนสดทุกคันนะครับ อาจจะเร็วแน่นะครับสำหรับพวกไททัน แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ เฮ็ดท้ายล่าง ทำท้ายล่างเพิ่มเติมโอเค นี่ไอ้แล้วมาหัวฉีด มี3ล่างเป็นพันหาครับ
ครับ
นี่ดำเข้มสม แต่ถ้าเป็นผล1,600
โอ้นี่พวกนี้พวกรางเนี่ย1,600ระวังเครื่องใน1,500นะครับ
ดำเข้มทอง แบบมันก็1,600ไว้
ครับ
แล้วมันจะมีตัวนี่แหละข้างใน
โอ้ตัวนี้แล้ว
นี่
เบิ่งเลย เอาตัวนี้เลยสีดำสีดำ
นะครับลูกค้าก็มีเพิ่มเติมนะครับ ไฟเลี้ยว144ชิปนะครับ เป็นไฟคู่หนานะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะครับ มีเพิ่มเติมเป็นวัดบูธนะครับ หนาขาวเข็มดำนะครับ60 ปอนด์ พร้อมกับขอบวัดบูธนะครับสีไทที่ ช่างเราก็กำลังทำการติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าติดตั้งเสร็จมันสีงามส่ำใดนะครับ นี่ครับทำการติดตั้งไฟเลี้ยวเสร็จให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไฟเลี้ยว144ชิปกับพริบแฟลชนะครับ
นะครับ
เขาบ่ต้อง เซมันบ่ครับเวลา
ผมแนะนำกดลงเรื่อยๆคือกดลงเรื่อยๆบ่แม่นว่าจุ่มบึบลงไปนะถ้ากดลงเรื่อยๆมันจะบ่มีควันรถจะ ไป smooth
ครับ
ไม่ สำหรับเกียร์ออโต้ซิ่งนะครับ remap สเต็ปใช้งาน เป็นไททันนะครับไททันเกียร์ออโต้ ไททันพัด CD56 นะครับ เครื่อง2005ตัวเก่านะครับ remap สเต็ปใช้งาน ตั้งเก่าไว้
โอ้ห่างหลายครับ
จุดประสงค์เลยก็คือ รถอืดนะครับอืด ลูกค้าก็เลยอยาก remap นะครับ ก็มี remap เฮ็ดท้ายรางแล้วก็เปลี่ยนใส่กรองอากาศนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับไททันคันนี้นะครับ ไปลองเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เกียร์ออโต้นะครับ remap สเต็ปใช้งานขี่ดีเลยนะครับหนึ่ง รถอืดแก้ปัญหาอะไรตรงจุดนะครับ remap โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยาก remap นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับคือยังคันนี้เกียร์ออโต้ ลูกค้าประทับใจเลยนะครับ สำหรับ ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับ อยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผมโอเค ติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ